สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพุธที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีตุลอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในเรือนลาภะหรือเรือนโชคลาภแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและก็ราชาโชค จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด วัน ชาวลัคนาราศีตุลจะมีผลดีผลเสียอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวพุธมาจากสองเรือนสำคัญก็คือเรือนสุภะแล้วก็เรือนวินาศแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรตกในเรือนของลาภะก็ต้องถือว่าดีเลยทีเดียว สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่แปลว่าความเจริญความคิด ความก้าวหน้าความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรต่างๆก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงระยะเวลา สิบเจ็ด วันนี้จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีโชคมีลาภมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะไปเจรจาว่าความกับใครก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆดาวเจ้าเรือน วินาศหรือดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนอีกเจ้าเรือนหนึ่งความเป็นวินาศก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันหรือรู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนก็ต้องถือว่าระยะเวลาประมาณ สิบเจ็ด วันนี้ชาวลัคนาราศีตุลมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องที่ไม่คาดคิดมาก่อนนั่นเอง ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีตุลตลอด สิบเจ็ด วันนี้เตรียมตั้งรับความเฮงหรือความมีโชคมีลาภที่จะเกิดขึ้นนะครับ ท่านชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายกว่า ยี่สิบ ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ